ทุกคนครับเร็วๆนี้เอ็ดมินโยก็ไปร่วมงาน Super Cub The Original Club ครับกับทาง Honda ที่จัดที่ตรงวาดครับซึ่งงานนี้เอ็ดมินก็ขี่ ซี หนึ่งสองห้า คู่ใจครับไปร่วมงานนี้ไปเห็นบรรยากาศที่ชาว Super Cub นั้นเขามารวมตัวกันอย่างคับคั่งทีเดียวครับเป็น Super Cub ที่หลากหลายมากอย่างคันนี้ก็เป็น Cross Cub ครับที่เราเห็นขายในญี่ปุ่นครับที่ ทุกคนก็อยากได้อยากให้เข้ามาขายไทยครับ บางส่วนก็เป็น Super Cub ซี หนึ่งสองห้า และก็ ซี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับที่มีการ custom เหมาะกับการใช้งานของตัวเจ้าของเองอย่างคันนี้ก็ แต่งมาสำหรับการเดินทางครับมีชิวหน้าสูงมีกล่องใหญ่นะครับบางคันก็แต่งเน้นความ original ในแบบ Super Cub ไม่ว่าจะเป็น C ไหนก็ตามครับก็สวยงามน่ารักเช่นเดียวกับสาวๆกลุ่มนี้นั่นเองนะน่ารักทีเดียวครับ ในงานนี้ฮะก็ยังมีบีปารวีครับซึ่งเป็นคนดังที่ขี่ Super Cub มาอย่างยาวนานฮะแล้วก็มีการเปิดตัว Honda Super Cub รุ่นใหม่ล่าสุด All New Super Cub ครับที่เป็น ซี หนึ่งหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะที่มีการปรับเปลี่ยนรวมทั้งมีรุ่นพิเศษ Fujisan Limited Edition ด้วยซึ่งก็น่าใช้มากๆครับราคาก็เริ่มต้นที่ ห้าหมื่นหกร้อย บาทสำหรับรุ่นปกติแล้วก็รุ่นฟูจิซังนั้นราคาก็มาที่ ห้าหมื่นสี่พัน บาทครับจำกัดแค่ ห้าร้อย คันครับสำหรับคันเหลืองนี้ก็เป็นรุ่นปกตินั่นเองครับมีการเพิ่มดิสเบรกหน้าพร้อมคอมไบเบรกนะครับมาให้เรียบร้อยครับส่วนรุ่นฟูจิซังนั้นมาแบบคุ้มๆครับมีหมวกกันน็อกตรงรุ่นแจ็คเก็ตครับชิวหน้าตะแกรงกันลายยางก็เป็นตัวพิเศษที่ต่างงานนี้ก็มีการประกวดการแต่งกายรวมทั้งประกวดรถที่มีการ custom อย่างสวยงามจากบรรดาผู้เข้าร่วมงานซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าของ Honda นั่นเองครับบรรยากาศก็มีความสนุกสนานในแบบชาว Super Cub Original Club ครับถ้าอยากได้ All New Super Cub ตอนนี้ก็มีจำหน่ายแล้วที่ร้านผู้จำหน่าย Honda ทั่วประเทศครับผม